ยืนไปเป้าสู
กูจะฟ้อกันแล้วนักเลงนี่ ก็กูมีสัมมาคารวะเลยมึงนี่มึงเกิดยังก็กู ไปยืน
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 ยืนไปเป้าสู
กูจะฟ้อกันแล้วนักเลงนี่ ก็กูมีสัมมาคารวะเลยมึงนี่มึงเกิดยังก็กู ไปยืน